สวัสดีค่ะ มีคนเข้ามาแล้วยังเอ่ย รอแป๊บหนึ่งเนาะ น่าจะยังไม่ถึงเวลา มีคนเข้ามาดูสองคนแล้ว เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะคะ รอคนเข้ามาดูกันเยอะๆก่อนเนาะ เราจะได้พูดพร้อมกันทีเดียว ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อมายนะคะ เป็นตัวแทนของโรงเรียน Astley English College นะคะ สถาบันสอนภาษาที่ Sydney ออสเตรเลียค่ะ เดี๋ยวเรารออีกสักสองนาทีเนาะ จะได้ตรงเวลาตอนสองทุ่มนะคะ มากันหรือยังเอ่ย รออีกแป๊บนึงเนาะยังไม่ถึงเวลา ค่ะ งั้นก็พูดเกริ่นคร่าวๆก่อนเนาะว่าวันนี้จะมาพูดเรื่องการเรียนภาษาอังกฤษที่ออสเตรเลียนะคะ เรียนแล้วได้อะไร เรียนแล้วคุ้มไหม แล้วที่โรงเรียนสอนอะไรบ้าง มีคอร์ส มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาคุยเรื่องนี้กันเนาะ แล้วก็จะมาพูดเรื่องสถานการณ์โควิดของที่ออสเตรเลียด้วยว่าน่ากลัวจริงหรือเปล่า รออีกแป๊บนึงนะหนึ่งนาทีแล้วเราจะเริ่มไลฟ์กันนะคะ รอแป๊บนึงเนาะรอคนเข้ามาก่อน อีกสักนิดนึงแล้วเราจะได้เริ่มไลฟ์กันนะคะ ถ้าใครมีปัญหาหรือว่าคำถามอะไรสามารถติดต่อมาได้ทาง Facebook นี้เลยนะคะ เรียนต่อออสเตรเลียนะคะ พี่ๆทีมงานกำลัง standby รอตอบคำถามน้องๆอยู่นะคะ เรียนภาษา เรียนมหาลัยได้หมดเลยค่ะ พร้อมไหมเอาเลยไหม สักแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะ ให้คนดูเยอะกว่านี้นิดนึง ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถส่งมาได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าตอบได้จะช่วยตอบให้ ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวพี่ๆทีมงานจะช่วยตอบให้นะคะ โอเค งั้นเราเริ่มกันเลยนะคะ ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ไมค์นะคะ เป็นตัวแทนของสถาบันสอนภาษา Astley English College นะคะ ตั้งอยู่ที่ Sydney ออสเตรเลียค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องการเรียนภาษานะคะ สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจที่จะมาเรียนภาษาแบบสบายๆที่ซิดนีย์เนาะ อยากเรียนภาษาได้ทั้งภาษา แล้วก็ได้ความรู้ ได้ประสบการณ์ ได้เพื่อนต่างชาตินะคะ Astley English College ยินดีต้อนรับค่ะ โอเค คนเริ่มดูเยอะแหละ เราเริ่มกันเลยนะ โอเค งั้นขอเริ่มก่อนว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นยังไง ก็คือโรงเรียนเป็นโรงเรียนสอนภาษาภาษาอังกฤษนะคะ โดยที่โรงเรียนเนี่ยจะมีนักเรียนมาจากหลายๆชาติด้วยกันนะคะ ไม่ได้จะมีแค่จากเป็นนักเรียนไทยเนาะ น้องๆหลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่าหนูไปเรียนต่าง ต่างประเทศอย่างออสเตรเลียหรือซิดนีย์เนี่ย จะเจอคนไทยเยอะไหม เพราะว่าที่นี่คนไทยเยอะเนาะ แต่ก็อยากจะบอกว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวน้องๆหมดเลยนะคะ ทุกโรงเรียนจะมีน้องคนไทยหมด แต่ว่าทางโรงเรียนเนี่ยเราจะพยายามกระจายน้องๆไปเท่าๆกันนะคะ ซึ่งในแต่ละคลาสเนี่ยเราจะไม่ให้น้องนักเรียนไทยเนี่ยมีมากกว่า สาม คนหรือ สี่ คนเกินไปกว่านั้นนะคะ เพื่อที่น้องๆเวลาเรียนเนี่ยจะได้มีประสิทธิภาพมากกว่าเวลาที่เรียนกับคลาสที่มีคนไทยเยอะๆนะคะ ซึ่งเราเข้าใจเพราะว่าเคยเป็นนักเรียนมาก่อน เราก็อยากให้จะเรียนในคลาสที่เราใช้ภาษาอังกฤษเนาะ เราจะได้คุ้มกับตังค์ที่เราเสียมาแล้วอุตส่าห์มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะ ก็ส่วนมากเพื่อนๆในคลาสเนี่ยก็จะมาจากหลายๆประเทศเนาะ มีทั้งมองโกเลีย จีน ญี่ปุ่น เกาหลี แล้วก็ส่วนมากมาจากเมนๆหลักๆนะคะ ก็จะเป็นอเมริกาใต้ หรือเป็นโซนยุโรปนะคะ ก็คือน้องๆก็จะได้รู้จักกับเพื่อนๆหลายๆชาติ แล้วก็เพื่อนๆที่มาจากหลายๆที่เนาะ ก็จะได้เรียนรู้ทั้งภาษาแล้วก็วัฒนธรรม โอเค ซึ่งโรงเรียนเนี่ยตั้งอยู่ในเมืองซิดนีย์เลย ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนที่อยากมาดูโรงเรียนนะคะ สามารถมาดูได้โดยการเดินทางมาจากที่ไหนก็ตาม น้องๆนั่งรถไฟมาลงที่ Central Station นะคะ แล้วก็เดินประมาณ สาม นาที สามารถ search หาได้จาก Google Map เลยว่า Astley English College นะคะ ตรงแน่นอน Google Map ที่นี่นะคะ หรือถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนนั่งบัสนะคะ ก็สามารถมาลงตรงใกล้ๆ Central แล้วก็เดินมาได้เลยค่ะ ไม่ไกลนะคะ โอเค งั้นเรามาเริ่มพูดเรื่องคอร์สสอนภาษาอังกฤษกันเลยนะคะ ก็ที่ Astley นะคะ เราจะมีการสอนภาษาอังกฤษในแต่ละอย่าง มีอยู่ สาม กลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน กลุ่มแรกก็คือ General English ก็คือสอนภาษาอังกฤษทั่วไปในการใช้ชีวิตประจำวัน อย่างที่สองก็คือ ไอ เอลส์ สำหรับที่น้องๆจะเอาไปใช้สอบ อย่างที่สามก็คือ อี เอ พี นะคะ English Academic Purpose ก็คือเป็นการเรียนแบบที่เป็นสาย Academic นิดนึง ก็คือจะเข้มข้นกว่าเรียนภาษาอังกฤษทั่วๆไปนะคะ สำหรับน้องๆที่จะเรียนคอร์สนี้เนี่ย ก็คือคนที่กำลังจะไปต่อมหาวิทยาลัย ที่เราจะต้องใช้เขียน essay เขียน report ที่มหาลัยนะคะ อาจจะเป็นคำศัพท์ที่มัน academic มากกว่าปกตินะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่ General English กันก่อนเลยนะคะ โดยปกติเนี่ยน้องๆทุกคนส่วนมากก็จะมาเริ่มจาก General English เนาะ แล้วก็ค่อยๆไต่ระดับไปที่ ไอ เอลส์ หรือว่า อี เอ พี นะคะ General English เนี่ยมาถึงน้องๆก็จะต้องมีการ test ภาษาก่อนเพื่อที่จะได้รู้ว่าน้องๆอยู่เลเวลไหนนะคะ สำหรับน้องๆที่มีคะแนน ไอ เอลส์ อยู่แล้วอาจจะไม่ต้องมา test แต่ว่าน้องๆคนไหนที่ไม่มีคะแนน ไอ เอลส์ นะคะ ก็แค่มา test ระดับภาษากับทางโรงเรียนว่า โอเค writing เราอยู่ประมาณไหน reading speaking listening เราอยู่เลเวลไหนนะคะ แล้วโรงเรียนก็จะจัดคลาสที่เหมาะสมกับเรา เราก็จะได้ไม่ต้องไปอยู่คลาสที่มันง่ายเกินไปหรือว่ายากเกินไปนะคะ ซึ่ง General English เนี่ยก็จะมีหลายๆ เลเวลนะคะ เราก็จะมีที่ elementary pre-intermediate intermediate advanced แล้วก็ upper intermediate นะคะ โดยแต่ละ เลเวลเนี่ยก็จะเทียบเท่ากับคะแนน ไอ เอลส์ ถ้าเกิดว่าเราเทียบ upper intermediate เนี่ยก็จะอยู่ที่ เลเวล ห้าจุดห้า ของ ไอ เอลส์ นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นระดับสูงสุดของ General English ก็คือ Advanced เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ระดับ ไอ เอลส์ หก นะคะ คะแนน ซึ่งในการที่น้องๆจะได้ขยับไปเรียนในแต่ละเลเวลเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาแล้วก็การเรียนรู้ของน้องๆเองนะคะ โดยโรงเรียนเนี่ยจะดูว่าน้องๆสามารถขยับไปอีกเลเวลหนึ่งได้แล้วเนี่ยก็ตอนที่โรงเรียนมีการทดสอบนะคะ อย่างเช่นน้องๆเรียนมาประมาณเดือนเดือนสองเดือนแล้ว แล้วก็เรียนจบบทเรียนจบเล่มแล้วนะคะ โรงเรียนก็จะมีการ test เพื่อที่จะดูว่าน้องๆมีระดับการพัฒนาในแต่ละด้านมากน้อยแค่ไหน น้องๆพร้อมที่จะขยับไปอีกเลเวลหนึ่งหรือยังนะคะ เพื่อที่ ทางโรงเรียนเนี่ยจะได้รู้ด้วยว่า เออ เรายังต้องช่วยน้องๆพัฒนาในด้านไหน แต่ว่าทางโรงเรียนก็ไม่บังคับนะคะว่าน้องๆจะต้อง โอเค เราผ่านแล้ว เราจะต้องขยับไปเรียนอีกเลเวลหนึ่ง ถ้าเกิดน้องๆยังรู้สึกว่าไม่พร้อมเนี่ย เราก็สามารถบอกทางคุณครูได้นะคะว่า เรายังไม่พร้อมนะ เรายังอยากเรียนเลเวลนี้อยู่ อยากให้มันรู้สึกว่าแน่นมากกว่านี้ เราจะได้ขึ้นไปเรียนอีกเลเวลหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่รู้สึกว่างงหรือว่ามันมากเกินไปสำหรับเรานะคะ อ่ะ มีคนดูเยอะแล้วตอนนี้ โอเค งั้นเราก็พูดต่อเลยเนาะ แล้วแต่ละเลเวลในการเรียนเนี่ย น้องๆจะใช้เวลาขึ้นอยู่กับตัวน้องๆเองโดยส่วนมากนะคะ ประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่งถึง สอง เดือนของแต่ละเลเวลนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าน้องๆเรียนเลเวลที่สูงขึ้นไปเนี่ย มันก็เป็นธรรมดาที่น้องๆจะต้องใช้เวลาที่มากขึ้นเนาะ เพราะว่าเลเวลสูงขึ้นก็แปลว่ามันยากขึ้น เราก็อาจจะต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจมากขึ้นนะคะ โอเค งั้นต่อไปเราก็จะมาพูดถึงคอร์ส ไอเอลส์ นะคะ ของที่โรงเรียนนะ ทางโรงเรียนเนี่ยก็จะมีสอนคอร์ส ไอเอลส์ ด้วย ซึ่งมันจะไม่ใช่การสอนแบบที่ไทยนะ วิธีการเรียนการสอน มันก็จะเป็นการสอนแบบใช้ความเข้าใจ สอนว่าพื้นฐานในการเรียน ไอเอลส์ เนี่ย การสอบ ไอเอลส์ เราต้องเริ่มจากตรงไหน เราต้องโฟกัสตรงไหน part ไหนเราทำได้ดี part ไหนเราทำไม่ดีมาก เราควรที่จะต้องแก้ไขตรงไหนนะคะ ตรงนี้ทางโรงเรียนก็จะช่วยน้องๆแบบพัฒนา skill ในแต่ละด้านนะคะ จะไม่เหมือนที่ไทยที่โอเคเราจะมาตะลุยโจทย์กันว่า เราจะต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ถ้าเกิดมันมาแบบนี้ เราจะต้องตอบว่าอะไร เจอคำนี้เราต้องตอบคำนี้ ที่นี่จะไม่ใช่แบบนี้ เราจะให้เรียนจากประสบการณ์ แล้วก็เรียนจากการทำ activity ในคลาสนะคะ อ่ะ พูดถึงเรื่องการทำ activity เดี๋ยวจะให้ดูรูปนะคะ เวลาน้องๆทำ activity ในคลาสนะคะ จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมในคลาสจะไม่ได้มีแต่น้องคนไทยนะ จะมีน้องๆคนอื่นด้วย เห็นไหม มีชาติอื่น อันนี้จะเป็นคุณครู ส่วนมากเทศกาลเราก็จะมีจัดงานนะคะ คริสต์มาส หรือจะมีจัดงานแบบ Salsa Night ให้นักเรียนได้ออกไปจอยกัน น้องๆจะได้ไม่ต้องเรียนอยู่แต่อุดอู้อยู่ในห้องนะ เพราะว่าการเรียนภาษาเนี่ยมันสามารถเรียนที่ไหนก็ได้ เราสามารถเรียนจากที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเรียนจากในห้องเรียนอย่างเดียว แล้วเราก็ต้องเรียนรู้ประสบการณ์อย่างอื่นด้วยเนาะ จะได้จอยกับเพื่อนๆมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเราได้ทำกิจกรรมร่วมกัน โอเค งั้นเรามาต่อที่ ไอเอลส์ เนาะ สำหรับใครที่อยากเรียน ไอเอลส์ นะคะ น้องๆอาจจะต้องผ่านการเรียน General English มาก่อน เพื่อที่น้องๆจะได้มีพื้นฐานนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ๆเรากระโดดมาที่ ไอเอลส์ เลยอะ ถ้าเราไม่มีพื้นฐานที่แน่นพอ มันอาจจะทำให้เราเสียเวลา เพราะเราอาจจะต้องเรียนนานมากขึ้น แล้วอาจจะเป็นการเสียเวลาเรียนที่เราก็ไม่ได้เข้าใจอะไรด้วยนะคะ แล้วก็น้องๆ คนไหนที่อยากเรียน Pathway นะคะ น้องๆ ก็สามารถเรียนที่ Astley ได้เหมือนกัน เพราะว่าเราก็มีการ Pathway ไว้กับมหาลัยอื่นด้วยนะ อย่างเช่น Kingsford International Institute นะคะ อันนี้ก็เป็น college หนึ่งที่ดังมากๆ ในออสเตรเลียนะ หรือว่าจะเป็น Eve College เราก็มีโปรแกรม Pathway นะคะ การเรียน Pathway เนี่ยก็คือน้องๆ ก็จะต้องเรียน General English ก่อน ซึ่งไม่ได้บังคับว่าน้องๆ จะต้องมี ไอ เอลท์ นะ น้องๆ แค่ต้องเรียน General English ให้ไปถึงระดับ Upper Intermediate นะคะ ซึ่งหมายถึงว่าน้องๆ มี ไอ เอลท์ ระดับ ห้าจุดห้า นะคะ พอน้องๆ มีตรงนี้ปุ๊บ น้องๆ ก็สามารถไปเรียน Pathway ได้เลย ไปที่มหาลัยตามนี้นะคะ เป็น college นะ น้องๆ ก็จะสามารถเรียน Certification หรือว่า Diploma ได้นะคะ ก็จะเป็นพวกสายอาชีพนะ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรถามเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆทีมงานกำลัง standby รอตอบคำถามอยู่นะ โอเค งั้นเล่าต่อกันเรื่อง Pathway นะคะ จะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างของ Kingsford International Institute นะคะสำหรับ college นี้เนาะก็จะมีสายอาชีพหลากหลายให้น้องๆเลือกทั้งสาย Business สาย Management Leadership หรือว่าจะเป็นสายเทคโนโลยีก็มีนะคะ ซึ่งสายอาชีพพวกนี้เป็นสายอาชีพที่บูมมากๆที่นี่ทั้งทั้งที่นี่เราก็ที่ไทยไม่ว่าจะที่ไหนๆ เพราะว่ามันเป็น skill สายอาชีพที่ไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรอะเราก็จะได้ใช้ในระบบการทำงานเนาะพวก management leadership เนี่ยเราไปทำงานที่ไหนเราก็ต้องใช้ ซึ่งมันเป็นการเรียนภาษาที่ไปต่อ pathway ที่แบบเหมือนเป็นทางลัดมากๆอะเราไม่ต้องไปเสียเวลาอะไรเลยนะคะ เราก็ทำให้เราได้มีพื้นฐาน foundation ที่มันแบบแน่นด้วย ในแต่ละคอร์สของพวก pathway เนี่ย diploma ก็จะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถติดต่อคอร์สมาได้เลยนะคะ กับทางเรียนต่อออสเตรเลียเนาะพี่ๆตอบคำถามให้ได้ แล้วก็ส่งรายละเอียดให้ได้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปต่อกันว่าปกติในคลาสเนี่ย จะเรียนยังไงกันบ้างนะคะ ถ้าเป็น General English เนี่ย ปกติทางโรงเรียนจะสอนโดยการเรียนจากหนังสือเป็น lesson แต่ละ lesson นะคะ แต่ว่าเราก็จะไม่ได้เรียนจากหนังสืออย่างเดียวโดยเสมอไป เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าไหนอากาศดีๆเนี่ย คุณครูก็อาจจะพานักเรียนออกไปเรียนข้างนอกนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า area แถวโรงเรียนเนี่ยมันเป็น central จริงๆ มันก็จะใกล้พวก park ใกล้คาเฟ่ ใกล้ร้านอาหาร ใกล้คาราโอเกะนะคะ น้องๆก็จะสามารถได้ออกไปใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน แล้วก็ได้ทำ activity ร่วมกับเพื่อน มันจะได้ไม่อุดอู้อยู่ในห้องเรียนเนาะ ซึ่งวันนี้จะมาบอกราคาคอร์สของ General English ด้วยนะคะ ตอนนี้ทางโรงเรียนมีโปรโมชั่นอยู่ ซึ่งก็คือ ตอนนี้นะคะเราจะมีโปร Valentine's ค่ะ นี่อันนี้ ตอนนี้คลาสราคาอยู่แค่ หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญต่อต่ออาทิตย์นะคะ ซึ่งการเรียน General English ที่ Astley เนี่ย น้องๆ เรียนแค่อาทิตย์ละ สาม วันเท่านั้น จันทร์อังคารพุธ หรือจะเลือกเรียนวันพฤหัสศุกร์เสาร์ก็ได้ น้องๆ ไม่โดนบังคับให้เรียน ห้า วันนะคะ วันที่เหลือน้องๆ ก็สามารถไปทบทวนบทเรียนได้ ออกไปเที่ยวกับเพื่อน ออกไปทำงานได้ เพราะการทำงานที่เนี่ยน้องๆ ไม่ได้ได้แต่ความรู้ แต่ว่าได้ประสบการณ์ด้วย โอเค ไหนๆ ก็พูดเรื่องนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวจะพูดเรื่องการทำงานที่ออสเตรเลียด้วย ซึ่งการทำงานที่ออสเตรเลียเนี่ย มันไม่ได้แค่เราได้ตังค์เพราะเราทำงาน แต่มันทำให้เราได้ฝึกภาษาอังกฤษ ได้เรียนรู้วัฒนธรรมจากเพื่อนที่ทำงาน และเราก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆด้วย เพราะบางทีระบบการทำงานที่ไทยกับระบบการทำงานที่เนี่ย มันไม่เหมือนกัน มันทำให้เราได้เรียนรู้ว่า อ๋อ คนที่นี่เขาทำงานกันแบบนี้นะ เขาทำงานกันเป็นระบบเป็น step นะ แล้วเราก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของเพื่อน เพราะว่าแต่ละคนที่มาทำงานในที่เดียวกัน ก็อาจจะไม่ได้เป็นคนที่นี่ทั้งหมด หรืออาจจะมาจากต่างประเทศเหมือนกัน เราก็จะได้เรียนรู้ว่า อ๋อ เขาใช้ชีวิตกันแบบนี้ แล้วเราก็จะได้ฝึกภาษาเราไปในตัว เพราะว่าทุกคนเป็นต่างชาติ เราก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ใช่ ตรงเนี้ยจะบอกว่าดีมากๆ เพราะเราเรียนแค่สามวันแล้ววันที่เหลือ เราสามารถใช้ชีวิตยังไงก็ได้ แล้วที่เนี่ยมีกฎหมายที่ช่วยเด็กนักเรียนต่างชาติตรงที่ว่า ใครที่ถือวีซ่านักเรียนก็สามารถทำงานได้อาทิตย์ละ ยี่สิบ ชั่วโมงอย่างถูกกฎหมาย ซึ่งเป็นข้อกฎหมายที่ดีมากๆ เพราะว่าน้องๆสามารถทำได้โดยอิสระ ไม่มีใครจะมาตามหรือว่ามีเรื่องมีปัญหากับเรานะคะ โอเค งั้นมาพูดเรื่องราคาคอร์สต่อ ซึ่งปัญหาตอนนี้คือเราไม่สามารถ run face to face class ได้ ทางโรงเรียนก็เลยมีโปรโมชั่นออกมาสำหรับน้องนักเรียนที่อยู่ที่นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะ fill gap วีซ่าของเรา หรือว่ารู้สึกว่าเออเราอยากที่จะแบบ brush up English ของเรานะคะ ก็สามารถมาเรียนได้ เพราะว่าตอนนี้โรงเรียนก็ยังสอนอยู่เป็นปกติ แค่เราไม่ได้มีคลาสในห้องเรียนนะคะ น้องๆก็สามารถเรียนทางออนไลน์ได้นะคะ ของทางโรงเรียนตอนนี้มีคอร์สอยู่ที่แค่หนึ่งร้อยเหรียญนะคะ ต่ออาทิตย์ก็ตกราคาประมาณ สองพัน สองพัน นิดหน่อยไม่ถึง สองพัน นะคะ บวกลบบาทไทย ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับน้องๆที่เรียนอยู่ที่นี่นะคะ สามารถลงทะเบียนได้เลยนะ หรือว่าติดต่อไปที่พี่ๆทีมงานเรียนต่อออสเตรเลียได้นะคะ พี่ๆมีข้อมูลหมดแล้ว สามารถช่วยเหลือน้องๆได้ โอเค อันนี้ขึ้นโปรโมชั่นเรียนออนไลน์นะคะ พี่ๆทีมงานมีโปรโมชั่นนี้แล้ว น้องๆสามารถติดต่อได้เลยสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่ไม่ได้อยู่ในออสเตรเลียนะ ตอนนี้ทางโรงเรียนก็มีโปรโมชั่นสำหรับนักเรียนที่อยู่ที่ไทย แต่ว่า plan ที่จะมาเรียนเหมือนกันนะ คืออันนี้ เป็นโปรโมชั่น หนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญนะคะ แค่ลงทะเบียนอาทิตย์อย่างต่ำ สิบสอง อาทิตย์นะคะ น้องก็สามารถเรียนได้ในราคานี้ ซึ่งถือว่าถูกมากๆ ถ้าเทียบกับเรียนภาษาอังกฤษที่ออสเตรเลีย แล้วก็เรียนแค่ สาม วันเอง สามารถทำงานได้นะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ถามกับทางทีมงานได้เลยนะคะ พี่ๆ standby โอเค งั้นเรามาต่อกันว่า สถานการณ์ที่ออสเตรเลียตอนนี้มันแย่หรือมันไม่แย่ยังไง ถ้าจะให้พูดกันตรงๆ ก็คือมันก็แย่ แต่ว่ามันกำลังดีขึ้น เพราะว่าถ้าทุกคนตามข่าวก็จะเห็นว่ากราฟตอนนี้มันกำลังแฟลตแหละ มันไม่มีพุ่งขึ้นแหละ ซึ่งหมายความว่าจำนวนคนติดเชื้อที่เนี่ยมันลดน้อยลง เป็นเพราะว่าคนทำงานจากที่บ้าน work from home คนไม่ออกไปข้างนอก ออกไปแค่สำหรับกิจกรรมที่มัน essential หรือว่าจำเป็นจริงๆนะคะ ซึ่งมันเป็นการดีมากๆ เพราะว่ามันหมายความว่าอีกไม่นานพวกเราทุกคนก็จะสามารถออกไปใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนที่เกาหลีเนาะ ซึ่งมันก็จะเป็นผลดีกับน้องๆที่ไทยที่ plan กำลังจะมาเรียนนะคะ ว่า plan ของเราจะได้ไม่ delay ไปอีกนะ เราก็จะได้มาเรียนเร็วๆนี้ ก็อยากให้ทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่ามันกำลังดีขึ้นแล้ว มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ออกในข่าวเนาะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆ standby รออยู่ หรือว่าถามมาในไลฟ์ก็ได้ จริงๆอันนี้ก็เท่านี้นะ วันนี้ที่จะพูด แต่ก็อยากจะบอกน้องๆว่าถ้าเกิดว่าใครที่ยังลังเลว่าจะมาเรียนดีหรือไม่มาเรียนดี มันจะคุ้มไหมที่เราเสียเสียเงินมาเรียน แล้วก็ต้องแบบมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองอะอยากจะบอกทุกคนว่ามันคุ้มนะ มันคุ้มมากๆ คือเราไม่ได้มาแล้วเราได้แค่เรียนภาษา แต่ว่าเราได้เรียนรู้วัฒนธรรม ได้เรียนรู้การใช้ชีวิต เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ skill ใหม่ๆที่เราอาจจะไม่รู้มาก่อน อย่างน้องๆบางคนอาจจะปกติทำอะไรไม่เป็นเลย แล้วมาถึงน้องๆก็อาจจะได้มาทำเป็นบาริสต้า อยู่ๆกลับไปทำกาแฟเป็นได้เปิดร้านกาแฟ ใครจะไปรู้ใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามาเรียนอ่ะ มันไม่ได้แค่เรียนภาษาอยู่แล้ว มันได้อย่างอื่นแน่นอน ก็อยากจะบอกน้องๆว่าถ้าใครที่ลังเลอยู่ก็ให้ตัดสินใจมาเลยนะคะ มัน มันไม่ มันไม่น่ากลัวแล้วมันก็คุ้มมากๆ กำหนดเปิดเรียนเมื่อไหร่ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะคะ เท่าที่คาดการณ์กันไว้ภายในอีก สองถึงสาม เดือนค่ะ ตอนนี้โรงเรียนก็ทำเต็มที่นะคะ ยังสอนออนไลน์อยู่ ไม่ต้องห่วง โอเคได้ งั้นถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook เรียนต่อออสเตรเลียนะคะ หรือว่าโทรไปถามพี่ๆที่ออฟฟิศได้เลยนะคะ พี่ๆยังทำงานอยู่ ทุกคนมีข้อมูลแน่นอน ช่วยน้องๆได้แน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรสามารถติดต่อไปได้เลย วันนี้ไปแล้วแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ